ปั๊บ เรียบร้อยกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวตกปลาทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับน้ารัก ฟิชชิ่งนะครับน้ารักพาลุย ฟิชชิ่งนะฮะวันนี้ก็ได้รอกมาใหม่นะครับได้รอกมาใหม่ได้สายมาใหม่มันเสี้ยนนะฮะนี่ครับ V W นะครับ V W V แปด นะครับ V W ไม่ใช่ V W V แปด V W เอ่ออะไรไม่รู้มันมีสีเขียวสีชมพูอะครับ วันนี้ก็นี่ครับอยู่กับหมายตรงนี้เลยเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับผมไม่ต้องพูดเยอะฮะ เก็บคอ นี่ฮะเหยื่อเราเราจะใช้ตัวไหนดีเอาตัวนี้มาใหม่ ตัวนี้มาใหม่เดี๋ยว อากาศแบบดีมากเลยนะฮะอากาศดีมากๆนะฮะ เนี่ย อันนี้เขาเรียกกบอะไรไม่รู้นะ ดูกบอะไรไม่รู้เนี่ย แซด อาร์ ป่ะ อ่า แซด อาร์ จับดู นะฮะว่ามีตัวหรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ย้ายหมาย เดี๋ยวเราขอปรับรอกก่อนนะเพราะว่ามัน โอ้โหตัว ไอไอโชคไอลาบลาบ ใจเหมือนกันนะ ไปทุกคน ไปที่ใหม่ก่อนนะครับผม มาครับนั่นนะวันนี้ก็ มาหมายที่สองแล้วนะนี่ครับหมายที่สองอยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวเราไป ยืนโซโล่ตรงนู้นกันนะฮะเดี๋ยวเราไปยืนโซโล่ตรงนู้น ตรงที่เราเคยยืนนะ มันเป็นอะไรที่มันแบบ ค้างคาใจนะได้เป็นหนึ่งตัวนะครับได้เป็นหนึ่งตัวตัวเนี้ยอยู่ตรงเนี้ยหมายเนี้ย โอ้โหนู่นนู่นนู่น โอ้น่าจะลูกคอกนะนู่นอ่ะเห็นไหมปลายเบ็ดผมนู่นอ่ะ ผมซูมให้ดูนะฮะ น่าจะลูกคอกนะ โอ้ลูกคอกนี้เราจะตีไปทางไหนวะเนี่ย เจอลูกคอกเราไม่ทำนะเราจะไม่ทำ เราจะเอาเฉพาะ ไอ้ที่มันไม่ใช่ลูกคอกเพราะว่าลูกคอกเนี่ยปล่อยให้ ปล่อยให้เขาโตนะครับปล่อยให้ปล่อยให้เขาโต เดี๋ยวเราค่อยมาจัดการเขาตอนเขาเขาโตนะ นี่นะหมายเนี่ย ไม่ต้องพูดเยอะ เจ็บคอ เราต้องเล่น ฝั่งนี้กัน เฮ้ยก่อน อือหือ มาครับผมหมายนี้เป็นหมายที่สามแล้วนะครับ หมายที่สามของเรานะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะวันนี้ มืดมาแล้วนะครับมืดมาแล้วผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่าแต่เราก็สู้ๆกันไปนะครับโอ้โห ขึ้นอยู่นู่นขึ้นอยู่นู่น ไปลุยกัน หมายที่สามเรา โอเค จัดไป สีเขียวแวดเลยหวานแวดเลย ติด โอ้โหโหดูคันเบ็ด ไม่ค่อยเป็นใจวะ เนี่ย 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 โอเคไปทุกคน ฝนก็ตกแล้ว ฝนเริ่มตกแล้ว ฝนเริ่มตกแล้วนะเรียบร้อยเลยกู ฝนตกแล้วไปทุกคนกลับบ้านแล้ว ฝนตกแต่เราไม่กลับนะ เราจะสู้ต่อ เราจะสู้ต่อ เราหลบฝนก่อนนะ เราหลบฝนก่อนนะครับผมไม่ไหวเลยเลย ฝนฟ้า อยู่กับพี่ๆแท็กซี่เขา นะฮะ วันนี้น่าจะไม่ได้ตัวนะ วันนี้จะน่าจะไม่ได้ตัวนะครับผมแต่เราก็ แต่เราก็จะสู้นะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับแต่เราก็จะสู้นะไปเรื่อยๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ดูครับ อือหือ ครับเบิ้งไม้นี่ครับ โอเคไง โจเลยโจเลยเร็ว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  มาครับผมวันนี้ก็ ฝนตกนะดู เปียกหมดเลย อ่ะดู เปียกหมดเลย เรียบร้อยเลยทุกคนคือก็ ใกล้จะ เย็นแล้วถ้าไม่ได้ก็อย่าโกรธกันนะทุกคนนะ เพราะว่า ฝนตกอ่ะมันเป็นอุปสรรคมากๆเลยนะฮะ ฟังเสียง ฟังเสียง หมายนี้แหละหมายสุดท้ายของเรานะ นี่ ดูครับ สุดยอด ไปทุกคน เดี๋ยวลุยต่อนะครับลุยหมายนี้ต่อ นะไม่ได้ก็อย่าว่ากันนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ไม้เงี้ย ไม้ริมอู้ มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ ตัวใหญ่อยู่นะ หลังจากฝนตกนะไอช่อนต้องเยอะแน่ ไอช่อน ถูกน้ำใหม่ มันห่าวพี่น้องมันห่าว ปลามันห่าวมันถึงน้ำไหม เหมือนยุดข้างๆฟังหัน ยุ่งข้างฟัง ค่อยไหลมา ไหลมา ชอบไหมไม่ชอบไม่กัดเราเด้มันไม่เอาเราเด้ อุ้ยนี่ อุ้ยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมันอยู่เนี่ย อืม ไปไม่เอา แบบนี้ก็หมดปัญญาทุกคนบ่เอาพี่น้องโอ้ตายตาย เอาทางทาง ไล่กัดปลานั่นปลานี่โชว์เขาสิ ให้ต่อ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 อย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ดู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  ดูน้ำดูน้ำโอ้โหเปลี่ยนสีเลย น้ำเปลี่ยนสีเลย เสานี่มาเลยเฮา เสานี่น้ำนิ่งแน่นอนน่ะ มุมนั่นเด้อพี่น้องเด้อ ตับบ่ ตับบ่มุมเนี่ย มุมเก่ามุมแก่ตัวนั้น อ่าขึ้นตามตูด ขึ้นตามตูดสิก็เสียสันแล้วบึ๊บบึ๊บอืม มีตัวอยู่ แหลนใส่อยู่ มันซุนติงอยู่เว้ย ตรงป่าหญ้าเนี่ย หกหกเนี่ย บ๊อบ บ๊อบ เอาไหมครับ ล่วงหล่นจากฟ้า จะเทวดา ฟ้ายังสนใจ บัว บัว เห็นว่าหน่ะมันขึ้น ตัวน้อยตัวใหญ่ขึ้นเบิด ปั๊บ เรียบร้อย ปั๊บ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโจโจ ดู ดูว่าแล้วเห็นไหม ทุกคน เรียบร้อยจ้า <laughs> เขียดอีโม่เรานะ เขียดอีโม่ฮะเขียดอีโม่สุดๆ วีแวดลอก วีแวด วีแปด เรียบร้อยฮะ ตึงๆฮะตึงๆ โอ้โห สวยๆครับผมสวยๆบอกแล้วว่ามีตัว นะครับ คือ เห็นวิ่งเนี่ยมาหลายรอบแล้วนะเห็นตามเนี่ยหลายรอบแล้ว ตรงนี้เลยนะครับ เห็นตามหลายรอบแล้วทุกคน หวานเจี๊ยบ นะ หวานเจี๊ยบ สุดๆไปเราก็ได้ตัวแล้วสุดยอดฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยลายช่อน คือแบบสุดๆอะหมายเนี้ย